ชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ อะไรวะเมื่อกี้ stream เหมือนจะหลุดโอเคได้ละ ทางที่น่ารำคาญระดับหนึ่ง ลืมชิบหาย โอ้ย โอเค สัตว์เลยชิบหายโอเค เชี่ยน่ารำคาญชิบหายเลยมัน ครบยังว่าเอาเว้ย เราเอา ครบยัง ฮะอะไร
Hironare. Haspin?
โอเคได้ละครบแล้วอย่างเงี้ยครบแล้วจริงๆ โอเคไป ครบสักทีกลับไปเบลฮาร์ด ไปรับ quest น่ารำคาญเลยไม่ชอบ หาย น่ารำคาญชิบหายเลยโอเค ได้อยู่ เกือบตายสัตว์ น่ารำคาญสัตว์ ใจเย็นๆหน่อย ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแตกขึ้นมาไม่คุ้มไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ดีนะครับน้องถ้าแตกเนี่ย โอเคไป กลับไปฮาร์ดเอ้ยกลับไปเซทาเดียว ปึ๊บ ไปตามหาเชอร์มา โอเค ออกก่อนออกก่อน ยังงงอยู่อ่ะเอ้าทำไมกูยังไป act 3ไม่ได้ ไม่เข้าใจ แบบเดี๋ยวขอไปนั่งดูแบบ คลิปก่อน ตอนนี้กูไม่อยากให้เวลามันเสีย แป๊บนึง act 3ซิทาเดล ไม่ใช่ว่า quest กูทำครบแล้วเหรอ ประเด็นนะกูไปเปิดเสียงแล้วกูลืมปิดในตอตอ ลืม
แล้วเนี่ยก็ให้มาคุยกับ
กดผิด เอ้า กูยังไม่เซตอะไรอีกกูยังไม่ครบอะไรอีกโอ้ชิบหายแล้ว ก็จะครบแล้วไม่ใช่เหรอ กูทำไมกูยังทำไม่ได้ quest กูยังไม่เสร็จอีกเหรอ quest ก็ครบแล้วนี่
Da fenestra.
เนี่ยก็มีบ้านแล้วแล้ว ทำไมกูถึงยังไปไม่ได้เราต้องลองกลับไปโบนบอททอม ลองกลับดูดิ ฮ่าฮ่า ใช่เหรอวะ น่าจะครบแล้วอ่ะ ไม่ได้มี quest แล้วเฮ้ย quest หมดแล้ว quest ครบแล้ว ทำไมอะน้อง ทำไมวะ เพราะอะไร อ้าวกูจะไปรู้ไหมแป๊บแป๊บขออันนี้ก่อน กูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมกูจึงหาไม่ได้
Caretaker ที่อยู่ซองเคลฟ เขาจะให้กับท้ายก็โถงใหญ่เบลฮาร์ดนะก็มารับ quest เพิ่มนะครับก็คือยังทำไม่หมด เตรียมเรื่อง quest เรียบร้อยในระดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้มาคุยกับ Caretaker ที่อยู่ซองเคลฟเขาจะให้ quest ที่มีชื่อว่า Silk
สวัสดีครับในคลิปนี้ quest ที่มีชื่อว่าหากเราได้ quest นี้ก็แปลว่าก่อนท้ายหมดก็ได้ค้นนี่ได้ สามารถเจอได้ที่ Beautify Duck quest ใน Wishboard ของทุกมือจะมาขายแผนที่มี Bone Bottom Bell Heart และ First Child หรือ Song Cave นั่นเอง ข้อสังเกตถ้าเกิดว่าเราทำ quest ของ Bone Bottom หมด เราจะได้ตุ๊กตา Hornet นะ ที่เป็น Hornet Statue ถ้าเกิดว่าเราทำ quest ของ Bell Heart หมด เราจะได้ Bell Key มาเปิด Bell Home นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็คืออีกเงื่อนไขก็คือต้องเคลียร์ quest ของตัวชักกะ ไอตัวที่มันขายแผนที่ครับ คือเราต้องเปิดแผนที่ทั้งหมด คือซื้อแผนที่จากตัวละครตัวนี้ทั้งหมด หลังจากเราซื้อหมดเนี่ย ตัวละครตัวนี้ถึงจะมี quest พิเศษโผล่มาที่ Bell Heart เมื่อผมเคลียร์ quest นี้เสร็จอะผมถึงได้ทำ quest Silk and Soul ได้นะ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คือการที่เราจะได้ quest Silk and Soul คือต้องมีคะแนน quest ถึงเกณฑ์จึงจะปลดล็อกได้
ไม่เข้าใจ
หรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือพยายามเคลียร์ทุก
กูก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี
quest นั่นแหละครับ เมื่อคะแนนเราถึงเกณฑ์เราก็จะปลดล็อก quest ขั้นต่อมารวมทำนอง The Architecture Conductor แล้วก็ Vault Keeper เพื่อสามารถเข้าสู่ลิฟต์ไปหา Last Boss ได้ หลังจากที่เราได้เงื่อนไขจนครบ ตัว Caretaker จะโบกมือเรียกเราไปคุย เราจะได้รับ quest Silk and Soul มา ต่อมาเป็นวิธีทำ quest Silk and Soul
มันก็เป็นเรื่องปกติที่กูจะต้องทำให้มันครบแต่กูจะทำยังไง มึงบ้าหรือเปล่า แล้วกูลืมปิดเสียงครั้งนี้ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ แล้วกูต้องไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยจังวะ สู้กับบอสไหมกูว่า ใช้อะไรดีวะ ถ้าเกิดว่าจะสู้จริงๆเนี่ย ใช้นี่ ก็ได้ไป แล้วก็ อยากลองใช้ปักว่ะไหม ใช้ปักดู ไม่กว่าใช้ ฮอกไฟแหละดีละ คุ้มสุด โอเคมา ใช้แพรรี่ตอนที่อันนี้เอา มา yes ไปเลย นี้มาเก็บแล้วโอเค บอสตัวนี้ลืม นะฮะ เนี่ยแต่ว่าเชิงแบบเล่นแย่นะโอ้ ต้องค่อยๆเล่นละไม่งั้นก็แตก ถ้าเกิดว่าใจร้อนมากจะทำตายเอามา แต่ห้องแม่งมืดมากเลยมองแบบไม่ค่อยเห็นเลย โอเค อยู่ได้อย่างเงี้ยละเจ๋งอยู่ ค่อยๆสู้เลยบอสตัว ใจร้อนเท่ากับแตก เฮ้ย แย่โอเคได้อยู่นี่ โอ้ เกือบ อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย เอาลืม เออลง โอ้ กูทำอะไรนี่ การฮิวต้องการฮิว ทำไมกูสู้มันไม่ได้เลยวะ โอเค โอ้ยเชี่ยเกือบ <laughs> เฮ้ยกูตื่นเต้นวะ Steel Soul Steel Soul Hard ไอ้เหี้ย ตื่นเต้นจัด ไอ้เหี้ยใช้ของจนหมดตูดเลยวะ เกือบตายไอ้เหี้ยอย่างฮา เหี้ยตื่นเต้น ไม่ได้เล่นนานเหรอวะ โอเค stamina ครบ3แล้ว ติดใจร้อนไปหน่อยเอ๊ะแต่ว่าไปโดนดาบเยอะมากเลยวะ <coughs> ไม่เล่นนานแล้วมันแบบฟอร์มมันตกเลย